ได้มาแล้วปีครึ่งอะค่ะเริ่มจากปี สองพันสิบแปด ก็เรียกว่า หก เดือนแรกเงียบมาก ช่วงแรกๆก็ต้องทิ้งของกับทุกอาทิตย์ ส่วนมากก็คือกินอยู่กับร้านกาแฟเอาของที่เหลือเอากลับบ้านไปกินดินเนอร์
ตอนนี้เราอยู่ที่คาร์ตันค่ะ เมืองเล็กๆที่ห่างจากซิดนีย์เพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตร นั่งรถไฟเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีค่ะ เป็นเมืองที่เล็กสงบ และก็มีคนอยู่อาศัยไม่ค่อยมีร้านค้าเท่าไหร่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งค่ะ ชื่อ Love of Beans
จริงๆ ชื่อร้านไม่มีความหมายค่ะ คือตอนนั้นอยู่บนรถเมล์กับพี่จ๋า ก็คือพี่สาวที่เป็นเจ้าของร้านด้วยกัน แล้วก็พยายามจะคิดว่าชื่ออะไร แล้วอยู่ดีๆ ก็คำว่า Love of Beans มันก็ขึ้นมาเอง โดยที่มันก็ไม่มีความหมายอะไร แต่ก็ในความหมายของซี่ซี่คิดว่ามันเหมือนแบบเป็นความรักของเม็ดกาแฟ เพราะมันเกี่ยวกับร้านกาแฟ มันจับใจเชลอะก็เลยเอาเป็นคำนั้น
และนี่ก็คือร้านคาเฟ่ Love of Beans ค่ะ ซึ่งมีพี่น้องสองคนนะคะ เชื้อสายไทยออสเตรเลียค่ะ เป็นเจ้าของร้าน อยากรู้ว่าต่างจากร้านอื่นยังไงอะตามมาเด้
Do you want a small or large?
A small please
Small long black, yeah?
and a small latte.
สวัสดีค่ะ ชื่อเชลซีนะคะ เป็น owner ของ Love of Beans ตำแหน่งที่ทำที่นี่ก็มี all rounder เป็นทั้ง barista เป็นทั้งเชฟ เป็นทั้ง baker แล้วก็ล้างจาน เสิร์ฟทำทุกอย่างอะค่ะ เชลอายุ ยี่สิบเก้า ค่ะ จุดเริ่มต้นคือซี่กับพี่จ๋าก็ทำงานให้กับเจ้าของร้านหลาย ๆ ที่นะคะ จนมันถึงจุดที่ว่าเราทำไปมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราทำได้อะแล้วทำได้ดีกว่านี้แล้วบางครั้งเวลาเราเจอเจ้าของที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราว่าเราทำงานเหนื่อยขนาดไหนเราพยายามจะทำให้ร้านเขาดีที่สุด มันทำให้เรารู้สึกบางครั้งเราท้อที่จะทำงานให้กับคนอื่น ตอนนั้นซี่กับพี่จ๋าทำงานร้านเดียวกัน แล้วก็มีเจ้าของคนนี้ที่เขาจะถือว่านิสัยเขาไม่ดีมันก็ไม่ใช่ แต่คือมันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วมันทำให้เป็นแรงบันดาลใจและแรงผลักดันให้ซี่กับพี่จ๋าที่รู้สึกว่าพอแล้วแหละมันถึงจุดที่ว่าเราต้องทำให้กับตัวเองแล้ว พอเราลาออกปุ๊บอีก สองสาม อาทิตย์เนี่ยคือตะเวนหาร้านหมดเลย แล้วก็มาได้ที่เนี่ยตอนแรกลักษณะมันน่ากลัวมากมันเหมือนแบบตึกร้างมันเหมือนแบบ แต่เราเห็นว่า opportunity มันมีตรงเนี้ยก็เลยแบบ take it and then just make it happen yeah.
ร้าน Love of Beans เป็นร้านคาเฟ่ในย่านคาร์ลตันนะคะ เป็นร้านเล็กๆ น่ารักมากๆ เหมือนร้านนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของชุมชนที่นี่ค่ะ ซึ่งเจ้าของร้าน friendly มากๆ เราสามารถได้ยินเสียงของเจ้าของร้านจากสถานีรถไฟได้เลยค่ะ
Can I have a natural smile? เชื่อว่าเป็น personality ของซี่กับพี่จ๋ามากกว่าที่เราทำให้เขารู้สึก welcome friendly แล้วก็ family คือเราเป็นคนที่ชอบคุยเฮฮาเสียงดังตั้งแต่ตีห้าก็ say hi to everyone who walk past เราทำให้เขารู้สึกแบบแค่เดินมา say hi ไม่ต้องซื้ออะไรเขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ย Now you're gonna be famous like me now.
ถ้าอาหารจานเด็ดจะมี สอง อย่างก็จะมี beef eggy roll เขาจะคิดถึงว่า normal pork bacon แต่ของร้านเราเราใช้ beef bacon ไม่ใช่ว่าเรามุสลิมหรืออะไร แต่คือเพราะเรา support local เราก็ได้ลองแล้วรู้สึกเฮ้ยมันอร่อยอ่ะ ก็เลยลองใช้ แล้วพอมันมาผสมผสานกับชีสที่ยูซี่ใส่ jalapeno chili hash brown and eggs that is like เยิ้มแล้วก็มี beef bacon on milk bun มันแบบสุดยอดอะคือถ้ามาเราต้องลองและอีกอันนึงคือ avo quiche ก็คือเป็น smashed avocado on toast with feta and grilled cherry tomato with poached eggs.
แล้ววันนี้นะคะเราบังเอิญมาเจอพี่อ่ำค่ะที่สถานีคาร์ตันนะคะ วันนี้พี่อ่ำสั่งอะไรมาบ้าง
แซลมอน brekkie roll กับ coffee อันหรูหรามากครับดูสิ น่ากินมากเลยครับวันนี้ร้านนี้สดมากเลยดูแซลมอน อืมนัวมากเลยบอกอร่อยมากครับ แต่เลอะเทอะไปหน่อยนะ
เป็นไงบ้างคะ
รสชาตินัวนุ่มด้วยขนมปังเนี่ยครับ brioche แล้วก็หอม อร่อยมาก
อืม
ต้องลองของกูว่ามีอะไร
วันนี้ปูก็สั่งเป็น brekkie roll นะคะ ซึ่งจุดเด่นของที่ร้านนี้ก็คือเขาไม่ได้ใช้เป็น pork bacon นะคะ เป็น beef bacon ของ local ที่นี่ค่ะ แล้วก็มี hash brown ด้านบนนะคะ น่ากินมากๆ และราคาก็ถูกมาก อย่างที่เขาบอกว่าเขาช่วย support คน local ที่นี่นะคะ อืม อร่อยว่ะ
เป็นไงรสชาติของ beef ต่างกับเบคอนปะ
อร่อยอ่ะ มันแบบไม่ได้มันเหมือนเบคอน กินไปไม่รู้เลยว่าเป็น beef ปกติปูไม่กิน beef
เมื่อกี้แอบไปสัมภาษณ์เชฟหลังครัวมาเขาบอก
อันนี้อร่อยอ่ะ
beef
อืม
หาชิมที่อื่นไม่ได้ที่เนี่ยเป็น signature ของเขาเลย
อร่อย อร่อย อร่อยมาก
ก็ช่วง หก เดือนแรก ๆ ที่กับพี่สาวเราก็ไม่ได้เงินเดือน เพราะมันไม่ยุ่งสาเหตุที่ หก เดือนที่มันไม่ค่อยมีคนเยอะ เพราะว่ามันมีเจ้าของคนแรกเขาเปิดปิดเปิดปิดจนคนเขาไม่รู้ว่ามันเปิดหรือมันปิด แล้วเขาก็คิดว่าเราอ่ะยังเป็นเจ้าของคนเดิม คือเราก็พยายามมินิมัลทุกอย่างของก็ไม่ได้เยอะมาก ถึงแม้ร้านจะไม่ยุ่ง เราจะต้องทิ้งของหลายอย่าง แล้วก็ต้อง make sure ว่าจานทุกจาน coffee to coffee ออกมาคือ quality ซึ่งมันจะ make the customer keeps coming back ก็จะเป็นเหมือนแบบ mouth to mouth อะค่ะ คือเราไม่ได้ทำ advertisement หรืออะไรเลย อันนี้คือพี่จ๋านะคะ พี่สาวที่เป็น partner ด้วยกันกับร้านนี้อรุณี อายุ สามสิบ เป็นทั้งบาริสต้า คนล้างจาน เด็กเสิร์ฟ เป็นทิว เป็นทุกอย่างที่ในร้านมี คือเราคิดว่าถ้าเกิดเราทำดีสักวันมันก็ต้องดี น่าจะเป็นเพราะความคิดอันนั้นนะคะ มันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราทำได้ แล้วมันก็ทำได้ค่ะ Beautiful, and then you will come back with your shopping list,
ใครที่ผ่านมาแถวคาร์ตันนะคะ หรือพักอยู่ละแวกนี้เนี่ย อย่าลืมแวะมาร้าน Love of Beans นะคะอร่อยมาก แล้วเจ้าของร้านน่ารักมากๆ รับรองว่ามาที่เนี่ยได้พลังบวกไปเยอะแน่ ๆ ค่ะ
Got it? Bye.